ซึ่งทางด้านของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งสำหรับการเดินหน้าในการแฉตำรวจที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันออนไลน์ประมาณ สามสิบ กว่าคน โดยได้มีการให้ข้อมูลว่าเคยมีหนังสือไปถึงพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรผบตรแล้ว นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันผ่านมาเป็นปีแล้วก็ยังคงนิ่งเฉยอยู่ แม้ว่าจะมีการอ้างบอกว่าคณะกรรมการนั้นตั้งไปแล้วก็ตาม ซึ่งการออกมาแฉในครั้งนี้ก็ได้ทำให้อดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ออกมาตำหนิถึงการใช้คำรุนแรงที่มีผลต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งสำหรับคดีของบิ๊กโจ๊กในตอนนี้สิ่งที่น่าจับตามองก็คือกระบวนการในการตรวจสอบต่อในวงการตำรวจ ซึ่งตอนนี้สื่อมวลชนนั้นก็ได้มีการนำเสนอข่าว แต่ก็ยังไม่ได้มีกระบวนการในการขับเคลื่อนเรื่องภายในของระบบตั้งแต่ระบบการตรวจสอบ เพื่อหาข้อเท็จจริงปรากฏออกมาในสำนวนนี้